สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในโอกาสวันครบรอบสมณภิเษก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในโอกาสวันครบรอบสมณภิเษกสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสซึ่งตรงกับวันที่ 13 มีนาคม 2566 ความว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนครรัฐวาติกันในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันสมณภิเษกพระคุณเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอถวายพระพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงและความเคารพยิ่งให้พระคุณเจ้าทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีพระชนมายุยืนนานเพื่อทรงเป็นดั่งแสงประทีปอันรุ่งโรจน์นำทางแห่งปัญญาความดีงามทั้งปวงและพลังใจอันสูงส่งแก่เราทั้งหลายสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:47 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระประทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะกรรมการมูลนิธินำคณะบุคคลที่สนับสนุนงบประมาณดำเนินงานโครงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินดังนี้ 1. คณะผู้บริหารบริษัท TC Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างพุทธศักราช 2565 ถึง 2569 เป็นระยะเวลา 5 ปี 2. คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สนับสนุนการดำเนินงานโครงการ ICT เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชนชายขอบ ในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริ เพื่อใช้ในการบำรุงรักษาระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าและโทรมาตรจำนวน 21 แห่ง ระหว่างพุทธศักราช 2565 ถึง 2567 เป็นระยะเวลา 3 ปี 3. ผู้แทนวัดอุตรดิตถ์ธรรมาราม ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สนับสนุนการดำเนินงานโครงการ ศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 1/2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีวาระการประชุมเป็นการติดตามความก้าวหน้าของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมูลนิธิในปี 2565 รวมถึงแผนการดำเนินงานในปี 2566 รวม 12 โครงการ ที่ผ่านมามูลนิธิร่วมกับสถาบันวิจัยและสถาบันอุดมศึกษาของไทย พัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยร่วมมือกับสถาบันวิจัยและสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก มีผลงานวิจัยและพัฒนาที่สำคัญได้แก่ โครงการเกี่ยวกับการบำบัดมะเร็งด้วยโปรตอน
ด้านอื่นๆอีกมากมายเช่น การปลอดเชื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ภายใต้ความร่วมมือกับสถาบัน GSI Fair ที่เยอรมัน
แพทย์เพื่อรักษามะเร็ง
มีศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง บริเวณร่างกายที่ไม่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่น คาดว่าจะรองรับผู้ป่วยได้ปีละ 400-500 คน โครงการพัฒนาสร้างเครื่องเร่งอนุภาคแนวตรง เพื่ออาบผลไม้และผลิตผลการเกษตร โดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน เป็นผลพลอยได้จากการทำงานร่วมกับเซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์ ได้ทดสอบการฉายรังสี X บนผลไม้สด พบว่าเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคลดลงมาก และยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย ช่วยลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และเป็นการพัฒนากำลังคนให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เฉพาะด้านต่อไป โครงการสร้างนาฬิกาอะตอมเชิงแสงโดยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีควอนตัมมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ เมื่อโครงการวิจัยแล้วเสร็จจะได้นาฬิกาอะตอมเชิงแสงที่แม่นยำสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติอาทิระบบการระบุพิกัดด้วยระบบดาวเทียมนำทางและระบบการกระจายเวลามาตรฐานไทยการใช้งานระบบการทำธุรกรรมออนไลน์และระบบการสื่อสารต่างๆ เวลา 15:49 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ราชการจังหวัดนครนายกนำคณะข้าราชการและเกษตรกรจังหวัดนครนายกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลมะยงชิดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะยงชิดของจังหวัดนครนายก
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรการพัฒนาภาคการเกษตรและการบริหารจัดการระบบชลประทานน้ำหยดของนิคมการเกษตรคิบบุสฟาบลูมรัฐอิสราเอลโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐอิสราเอล ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับกรุงเทลอาวีฟรัฐอิสราเอล ไปยังคิบบุตฟราบูม ระยะทาง 190 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที เพื่อทอดพระเนตรการพัฒนาภาคการเกษตร และการบริหารจัดการระบบชลประทานน้ำหยดของนิคมการเกษตรคิบบุตฟาบลูม เมื่อเสด็จถึงคิบบุตฟาบูม ดร.อาชาร์ป เลวานอน ประธานนิคมการเกษตรคิบบุตฟาบูม และเยาวชนอิสราเอลในนิคมการเกษตรเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน การบริหารจัดการของนิคมการเกษตรคิบบุตฟาบลูม โดยดร.อาชาร์ป เลวานอล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของทะเลสาบกาลิลี ใจกลางหุบเขาฮูลา ติดกับแม่น้ำจอร์แดน ไม่ห่างไกลจากราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1943 เป็นการจัดตั้งระบบนิคมเกษตรกรรมแบบช่วยเหลือพึ่งพาตนเอง ตั้งแต่แรกเริ่มสามารถพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งให้เป็นพื้นที่สีเขียว เน้นการเพาะปลูกพืชผักต่างๆหลากหลายชนิด เช่นการปลูกส้ม อัลมอนด์ มัสตาร์ด เกรปฟรุต ลูกพีช เป็นต้น รวมถึงการทำปศุสัตว์ เช่น ฟาร์มวัวนม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโรงเรียนและโรงแรมภายในนิคมการเกษตร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่สนใจท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย ปัจจุบันคิบบุตฟาบลูมมีสมาชิก 760 คน ด้านศาสตราจารย์ดร.แดน เรวานอน อดีตหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของกระทรวงเกษตรอิสราเอล และปัจจุบันเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิจัยมิเกิล บรรยายถึงนวัตกรรมการเกษตรและการวิจัย ซึ่งนิคมการเกษตรคิบบุตฟาบลูมเป็นสถานที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อการเกษตร เป็นแหล่งที่ไหลมาจากแม่น้ำจอร์แดน ในขณะที่การทำเกษตรกรรมในพื้นที่อื่นใช้น้ำที่กลั่นมาจากทะเล มีเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการเกษตร และการผลิตอาหารของอิสราเอล ในส่วนนายอีแลนกาไบเนอร์บรรยายถึงระบบการให้น้ำพืชผักต่างๆด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นผู้แทนของบริษัทกาคอนที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรองรับนวัตกรรมคิดค้นภายในนิคมการเกษตรคิบบุตฟาร์บลูมและนำออกสู่การใช้ที่เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตทางการเกษตร โดยใช้เซ็นเซอร์ระบบชลประทานน้ำหยดที่บังคับจากระยะไกลข้ามประเทศได้ โดยใช้การควบคุมผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ การใช้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งการส่งน้ำไปแปลงเกษตรกรรมขนาดเล็กไปจนถึงเกษตรกรรมขนาดใหญ่ รวมถึงนวัตกรรมการวิเคราะห์สภาพดิน เพื่อให้การให้น้ำเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งขณะนี้กำลังทดลองการให้น้ำในด้านการปศุสัตว์ อาทิเช่น การให้น้ำในเล้าไก่เช่นเดียวกับวิธีการให้น้ำกับพืชเป็นต้น จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตร และระบบชลประทานภายในแปลงเกษตรกรรมของนิคมการเกษตรคิบบุตฟาบลูมในการพัฒนาภาคการเกษตรและการบริหารจัดการระบบชลประทานน้ำหยดที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งน้ำที่หยดไปแต่ละหยดนี้จะถูกซึมซับเข้าสู่เนื้อดินอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะระเหยไป และเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างตรงเป้า คือรากของพืช กล่าวคือเป็นระบบที่ประหยัดน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นระบบที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญในภาวะที่น้ำขาดแคลนในหลายภูมิภาค โดยอิสราเอลเป็นประเทศแถวหน้าในเทคโนโลยีเหล่านี้ นิคมการเกษตรประสบความสำเร็จอย่างมากในการพัฒนาด้านการเกษตร ด้วยความร่วมมือของสมาชิกที่มีทั้งเกษตรกร นักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ ที่มีความสามารถในด้านการวิเคราะห์ วิจัย และนำผลผลิตมาใช้ในเชิงอุตสาหกรรม สามารถเปลี่ยนผืนทะเลทรายให้กลายเป็นสีเขียว เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางเกษตรกรรม โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาที่หลุมฝังศพของนายเกอร์โซน เบนเดวิดซึ่งเป็นพระอาจารย์สอนศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เมื่อครั้งที่ทรงเป็นอาสาสมัครในนิคมการเกษตรคิบบุตฟาร์บูม เมื่อคริสตศักราช 1977 ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บริหารของคิบบุตฟาร์บลูม และผู้จัดการโรงแรมเฝ้าฉายพระรูป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ